สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่กับ podcaster น้องหมีเช่นเคยนะคะวันนี้จะมารีวิวหนังสือเล่มสีเหลืองเล่มหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่ในขณะที่อ่านหรืออ่านจบแล้วนะคะจบเสร็จปุ๊บเราจะไปฝันถึงเรื่องราวของประเทศฝรั่งเศสทันทีนะวันนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวฝรั่งเศสในญี่ปุ่นนะคะหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าทาร์ตตาแต็งแห่งความฝันนะคะเขียนโดยคุณฟูมิเอะคอนโดนะคะแล้วก็แปลโดยคุณกนกวรรณเกตชัยมาศซึ่งเราต้องบอกว่าถ้าในเวอร์ชั่นภาษาไทยนะคะคุณกนกวรรณเกตชัยมาศเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่แบบเป็นคู่บุญของคุณฟูมิเอะคอนโดเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะออกมากี่เล่มต่อกี่เล่มเนี่ยคุณกนกวรรณจะเป็นผู้แปลเองนะคะทีนี้บอกว่าฟูมิโอะคอนโดเนี่ยชื่อเนี่ยไม่ใช่หน้าใหม่ในวงการแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่หน้าใหม่ด้วยในวงการหนังสือที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วนะคะก่อนหน้านี้จะมีหนังสืออยู่สองเล่มซึ่งต้องบอกว่าดังพอๆกันนะคะเล่มแรกนะคะที่แบบว่าส่วนตัวได้อ่านไปเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็รู้สึกประทับใจทันทีนะคะนั่นคือเล่มที่มีชื่อว่าในครึ่งที่ยังว่างของกระเป๋าเดินทางสีฟ้าถ้ามีใครจำเล่มนี้ได้นะคะต้องบอกว่าเล่มนี้คือจะพูดถึงกระเป๋าเดินทางเป็นเหมือนกับตัวเอก แล้วก็ให้กระเป๋าเดินทางที่ว่านี้ทำการดำเนินเรื่องนะคะคือมันจะเป็นกระเป๋าที่บอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าใครได้กระเป๋านั้นไปนะคะคือแม้ว่าจะเดินทางไปแล้วก็มีเรื่องที่แบบอาจจะโชคร้ายแต่มันจะเหมือนกับจบแบบ happy ending นะคะนี่ก็เป็นเรื่องนึงที่ต้องบอกว่าให้คะแนนดีเลยแหละนะอ่านแล้วรู้สึกประทับใจนะคะถัดไปอีกเล่มหนึ่งที่เป็นผลงานที่แปลออกมาก่อนหน้านี้นะคะก็คือ Café Loose เมนูที่รักจากการเดินทางนะคะดังนั้นนะพอเห็นชื่อทั้งหลายเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เชื่อมรอยไว้ด้วยกันนะเกี่ยวกับคุณฟูมิเอะคอนโดนั่นก็คือเธอมักจะเขียนถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะต้องบอกว่าหนังสือเนี่ยส่วนตัวนะพออ่านปุ๊บหรือว่าอ่านมาเป็นเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ของคุณฟูมิเอะคอนโดเนี่ยหนึ่งคือเธอน่าจะเป็นคนชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารคือชอบมากจนกระทั่งสามารถนำมาหยิบแล้วก็เขียนหนังสือเป็นแบบหลายๆเล่มได้นะคะนอกจากอาหารสิ่งหนึ่งที่เธอชอบไม่ต่างกันเลยก็คือเรื่องราวของการเดินทางนะคะอย่างเรื่องทาร์ตตาแต็งแห่งความฝันเนี่ยจะพาเราไปเหมือนกับเที่ยวฝรั่งเศสนะคะแต่เป็นฝรั่งเศสในบรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นคือเล่มนี้จะมีการไม่มีการพูดถึงเรื่องของการเดินทางบอกงี้ไปก่อนแต่ว่าจะพูดถึงบริบทของอาหารฝรั่งเศสทั้งหมดทั้งเล่มนะคะ และก็เฉกเช่นเดียวกันนะถ้าจะย้อนไปนิดนึงต้องบอกว่าทาร์ตตาแต็งแห่งความฝันเนี่ยจะคล้ายๆกับหนังสือเรื่องคาเฟ่ลูสนะคะและจริงๆก็ในเครื่องที่ยังว่างก็มีส่วนคล้ายคือหนังสือเนี่ยถึงแม้มันจะมีธีมเรื่องของอาหารนะอย่างเล่มเนี้ยแต่ว่าพออ่านเข้าไปข้างในนะคะคือเรื่องถูกร้อยด้วยเรื่องราวของอาหารฝรั่งเศสนะมีเกร็ดความรู้ที่แบบว่าโอ้โหเยอะมากและละเอียดมากจนกระทั่งเรานึกว่าเธออยู่ในวงการร้านอาหารไม่ใช่นะคะเธอเป็นผู้เขียนนะคะเป็นนักเขียนจริงๆแต่ว่าพออ่านเข้าไปปุ๊บเราก็จะเข้าใจแล้วอ๋อมันเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ของบุคคลนะคะดังนั้นที่สุดแล้วหนังสือเล่มนี้ต้องบอกว่าเป็น adult fiction อีกแล้วนะก็คือหนังสือที่เหมาะแก่วัยผู้ใหญ่นะคะก็คือหลังจาก first jobber เป็นต้นไปที่มานั่งอ่านนะเพราะว่ามันก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ในเชิงบวกเชิงลบพูดถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะผิดประเพณีนะคะอะไรจะเรียกว่าผิดผีก็ไม่แน่ใจว่าจะถูกหรือเปล่าแต่ผิดประเพณีไปสักนิดนะคะแล้วก็มีการเหมือนกับพอไปเรื่อยๆเนี่ยมันรู้สึกว่าจริงๆนะคืออ่านแล้วมันพูดถึงความสัมพันธ์ของมนุษย์นะคะแต่สิ่งที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้คือมันขอใช้คำว่าความกลมกล่อมนะความกลมกล่อมของการพูดถึงอาหารการพูดถึงว่าเฮ้ยเอ่อการทานอาหารลักษณะเนี้ยต้องใช้นะแบบไวน์คู่กับอะไรนะในเรื่องก็จะพูดถึงว่ามี sommelier นะคะขอโทษจริงๆ accent ฝรั่งเศสไม่ได้นะ sommelier นะคะถ้าเกิดว่าคนเรียนฝรั่งเศสจบมานะต้องขออภัยนิดนึงก็คือผู้ที่จะมีหน้าที่เนาะในการที่เวลาเราเข้าไปนั่งในร้านอาหารเนี่ยก็จะเป็นบริกรผู้แนะนำไวน์โดยเฉพาะนะซึ่งเราก็แอบเซอร์ไพรส์ว่าในหนังสือเล่มนี้นะไปเลยแล้วกันคือมีตัวละครหลักๆอยู่แค่สี่คนเท่านั้นที่ดำเนินเรื่องนะคะก็คนแรกก็จะเป็นเหมือนกับหัวหน้าพ่อครัวนะคะเป็นพ่อครัวแบบหัวป่าเบอร์หนึ่งคนที่สองก็จะเป็นเหมือนกับเป็นผู้ช่วยนะคะแต่ว่ามีความรู้ทางด้านอาหารด้วยส่วนคนที่สามเนี่ยคนที่สามเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนผู้ดำเนินเรื่องนะก็ทำหน้าที่เป็นบริกรนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือซอมเมเลียเนี่ยแหละค่ะก็คือบริกรที่ถนัดเรื่องของไวน์แต่เนื่องด้วยว่าร้านเนี่ยนะเป็นร้านขนาดเล็กนะในเรื่องก็จะบอกว่าเป็นร้านที่แบบไม่ได้มีขนาดใหญ่ดังนั้นแปลว่าหลายๆคนก็มีหน้าที่ในการ cover หลายๆหน้าที่เช่นเดียวกันนะคะเอาแหละตามประเพณีของเรานะคะเราก็จะต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้คุ้มค่าแค่ไหนในการซื้อเพราะว่าส่วนตัวทุกเล่มที่มารีวิวให้ท่านฟังล้วนเป็นเล่มที่ไม่ได้ซื้อมาทั้งสิ้นนะคะพูดแล้วเขินจังเลยแต่ว่าเล่มนี้เป็นผู้สั่งเข้ามายังมหาวิทยาลัยนะคะความโชคดีคือพอสั่งมาปุ๊บเราก็จะได้อ่านเป็นคนแรกเพราะเขาถือว่าเป็นคนสั่งมานะคะเล่มนี้นะคะอยู่ที่ราคาเต็มนะคะสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนี่สองร้อยเก้าสิบห้าบาทถามถึงความคุ้มนะคะปรากฏว่าหน้าท้ายๆนี่อยู่ที่ราว สอง ร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะส่วนตัวก็คิดว่าราคาอาจจะสูงไปสักนิดนะสองร้อยเก้าสิบห้าถ้าลดลงมาสักสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยกำลังน่ารักแต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะเขาอาจจะไม่คุ้มนะคะคงคิดมาแล้วโอเคเราไปดูที่ปกข้างหลังกันดีกว่านะคะณร้านอาหารขนาดเล็กที่ตั้งอยู่มุมหนึ่งของย่านร้านค้าในเขตชุมชนเก่าบิสโทรปามาลนะคะเสิร์ฟอาหารฝรั่งเศสสไตล์ home cooking โดยมีเชฟมิฟุเนะและพนักงานอีกสามคนคอยให้บริการลูกค้าที่แวะเวียนกันมาพร้อมกับข้อสงสัยหรือเรื่องเล่าจากเหตุการณ์ในอดีตที่ยังคงฝังใจเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มและขนมเล่มแรกของนิยายชุดบิสโทรปามาลผลงานโดยฟูมิเอะคอนโดผู้เขียนคาเฟ่ลูสเมนูที่รักจากการเดินทางหยิบยกเรื่องอาหารและความสัมพันธ์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของชีวิตมาเสิร์ฟเป็นตอนสั้นๆที่ชวนให้ท้องร้องและน่าติดตามด้วยการไขปริศนาผ่านความอร่อยอร่อยสไตล์ Cozy Mystery นะคะซึ่งน่าสนใจคือส่วนตัวเนี่ยเคยเรียนแบบว่าฝรั่งเศสหนึ่งศูนย์หนึ่งเท่านั้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นคอร์สขนาดสั้น pas mal เนี่ยนะคะถ้าสมมติเราถามว่าเอ้ยแบบ how are you นะคะเป็นเป็นภาษาอังกฤษก่อนเนาะแล้วถ้าบอกว่า pas mal นะคะก็คืออย่างนั้นอย่างนั้นน่ะนะคะก็แบบว่ากลางๆเออในหนังสือเล่มนี้ก็คือเราชอบมากเลยนะคุณฟุเมะคอนโดเนี่ยเธอก็คือพอเล่าถึงภาษาฝรั่งเศสเธอก็สามารถที่จะเหมือนกับว่าคงไปค้นหามาอย่างละเอียดแล้วเนาะมีการแบบแปลเป็นจากฝรั่งเศสนะเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็มาแปลมาเป็นไทยให้เราฟังอีกเป็นระยะก็พูดเหมือนกันว่าเฮ้ยข้อสังเกตของร้านบิสโทรปามาลเนี่ยก็คำว่าปามาลเนี่ยมันก็คือแบบธรรมดานะคือมันจะมีอีกคำหนึ่งซึ่งเออจริงๆเขาใช้เหมือนกันก็คือ comme ci comme ça นะคะก็แบบเอออย่างนั้นอย่างนั้นแหละสมมติแบบ how are you ก็คือแบบอืมก็ comme ci comme ça pas mal นะคะซึ่งก็น่าสนใจตั้งแต่ว่าเออทำไมเจ้าของเนี่ยเขาถึงเลือกที่จะตั้งบิสโทรปามาลนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้อธิบายไว้นะคะแต่ว่าเหมือนกับตั้งเป็นคำถามเฉยๆทีนี้เราไปดูตัวละครกันดีกว่าว่ามีใครบ้างนะคะคือหนังสือเล่มนี้ดีมากเผื่อใครลืมคือส่วนตัวเวลาอ่านหนังสือญี่ปุ่นหนังสือเกาหลีนะคะจะมีปัญหาหนึ่งคือการจำชื่อตัวละครคือบางทีอ่านไปแล้วครึ่งเรื่องนะคะกลับมาลืมอีกแล้วว่าตัวละครตัวนี้ชื่ออะไรนะยิ่งแบบถ้าเป็นเรื่องที่แบบซับซ้อนเนาะแล้วมันเป็น fiction เนี่ยเราก็จะลืมแบบโทษนะทุกท่านลืมลืมว่าแบบเฮ้ยคนพวกนี้คือใครนะ ในเรื่องเนี่ยเขาขอแนะนำแค่สี่ตัวละครเท่านั้นนะก็หนึ่งก็คือเชฟนะเชฟใหญ่ก็ชื่อว่ามิฟุเนะชิโนบุนะคะ ถัดไปซูเชฟนะคะซูเชฟก็คือเป็นเบอร์สองนะคะก็คือคุณชิมุระโยจินะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับคู่บุญนะคือในเรื่องเขาตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเออแบบทำไมอย่างคุณชิมุระเนี่ยถึงยอมมาเป็นลูกมือในร้านอาหารขนาดเล็กขนาดนี้นะคะโซเมเลเย่นะคะคือคุณคาเนโกะยูกินะก็คือคนแนะนำไวน์นะแล้วก็กาซองนะคะก็คือขอแปลได้ไหมว่าเป็นบริกรใช่ไหมก็คือคุณทาคาสึกิโทโมยุกิแล้วก็เป็นคนที่ดำเนินเรื่องซะด้วยนะคะ ในนี้จริงๆมันจะเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ต่อเนื่องกันนะนี่คือความเห็นส่วนตัวพออ่านไปนะคะมันก็จะเป็นเรื่องแบบเรื่องราวของแต่ละคนเรื่องราวของลูกค้าที่เดินทางเข้ามายังร้านนะแล้วก็เป็นปริศนาบ้างไม่เป็นปริศนาบ้างนะให้ถ่ายนะคะมีอันนึงน่าสนใจตอนหนึ่งนะที่บอกว่าเฮ้ยทาตาแตงแห่งความฝันเนี่ยตอนนึงเขาจะพูดถึงเรื่องราวของความรักก็มีนะเป็นคู่รักที่มีเขาเรียกว่ามีชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็แบบสามีเนี่ยนะชอบมากชอบทานอาหารนะชอบทานอาหารฝรั่งเศสมากๆแล้ววันหนึ่งตัวคุณแฟนเนี่ยก็เลยบอกว่าเอ้ยเนี่ยฉันเป็นคนทำอาหารอันนี้ให้ทานนะคะปรากฏว่าเขาบอกหูแบบไม่คิดเลยว่าแฟนเนี่ยไม่เคยพูดเลยนะจะทำอาหารเก่งขนาดนี้นะคะเราก็แบบโอ้ยฟังด้วยความชื่นชมและในเรื่องก็คือแบบ เชฟเนี่ยทำอาหารฝรั่งเศสอร่อยมากนะคะถึงแม้จะเป็นร้านเล็กๆเนี่ยแต่ก็จะมีคนจองเป็นระยะนะคะซึ่งก็แปลว่าเศรษฐกิจค่อนข้างดีนะคะในนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า ซึ่งรู้สึกดีมากนะคะก็ไปมาก็บอกว่าเออปรากฏว่าพอไปทานอาหารที่แฟนทำเนี่ยเกิดอาการท้องเสียนะคะแล้วก็แบบท้องไม่ดีเลยอะไรเงี้ยคือในเรื่องก็จะบอกว่าเชฟเนี่ยเป็นคนที่ช่างสังเกตเหมือนกับว่าเอ๊ะปกติคนนี้ที่เป็นลูกค้าประจำของเราอ่ะเขาจะ enjoy กับการทานอาหารทำไมวันนี้เขาดูทานไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยน่าจะป่วยหรือเปล่านะเชฟนี่เหมือนกับถ้าเป็นเป็นที่เราคิดนะก็คล้ายๆจะมีเหมือนกับเป็นคนที่เซนส์ดีนะหรือว่าอาจจะมีลางสังหรณ์นิดๆก็เป็นได้คือสุดท้ายเรื่องมันก็จะไปผูกว่าอ๋อตายแล้วจริงๆแฟนนะผู้หญิงเนี่ยโกหกนี่แน่บอกว่าจริงๆทำอาหารเองแต่ไม่ใช่นะคะก็เป็นแบบไปเอาอาหารที่คนอื่นทำมาแล้วมันก็มีสาเหตุว่าเอ๊ะทำไมอาหารที่ทานไปเนี่ยแล้วเกิดท้องเสียอย่างหนักนะปรากฏว่าก็เป็นเหมือนกับเป็นแผนนะที่แบบมีคนจงใจจะทำร้าย คู่รักคู่นี้นะคะโดยเฉพาะ target ไปที่ผู้ชายนะคะเดี๋ยวก็จะมาพบกับคำตอบว่าเออทำไมนะคะมีตอนนึงนะคงจะแบบไม่ spoil มากให้ทุกท่านไปติดตามกันเอง แต่มีตอนนึงที่แบบเราประทับใจเขาก็จะพูดถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์ค่ะก็จะเล่าถึงลูกค้าคู่หนึ่งที่มักจะมาทานอาหารด้วยกันปรากฏว่าในขณะที่ว่าทานอาหารด้วยกันเนี่ยเขาก็สงสัยว่าความสัมพันธ์ของคนคู่นี้มันเป็นไปอย่างไรนะคะคือไม่แน่ใจแต่ไปมาก็เหมือนกับผู้หญิงก็มาเฉลยนะในคราวถัดไปว่าแบบใช่ฉันเป็นชู้รักของเขาเองนะคะก็ปรากฏว่าเธอก็บอกว่าเออเนี่ยจริงๆเหมือนกับคนเราเนี่ยเนาะอยู่อย่างปิดบังอันนี้มันมาด้วยเรื่องความสัมพันธ์สุดๆเลยนะอยู่ด้วยความปิดบังแต่ว่าวันนี้แหละฉันก็แบบจะปลดแอกนะฉันมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยน่าจะเลิกกับภรรยาเขาได้เพราะฉันนะคะเพราะว่าอาหารที่ภรรยาทำให้เนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลยแล้วดูเหมือนแบบก็รู้เลยว่าผู้ชายเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่เรื่องมากเกี่ยวกับอาหารนะในที่นี้เขาก็เชฟเนี่ยก็พยายามจะแบบเหมือนมันเรื่องมันก็ปูมาแล้วลูกค้าบางคนเนี่ยก็แบบถ้าโทรมาเนี่ยให้บอกว่าที่นั่งเต็มแล้วนะคะเพราะว่าเขาเรื่องมากในการกินจริงๆอะไรเงี้ยไม่อยากที่จะรับลูกค้าที่แบบจุกจิกอะนะคะก็คือผู้หญิงก็จะเล่าเออผู้ชายเนี่ยมันก็ดูเรื่องมากเนาะแต่ว่าทำไมภรรยาเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่าผู้ชายเป็นคนเซนส์ดีเป็นคนกลิ่นดี ทานอาหารอะไรถ้าเกิดว่าแบบรู้สึกไม่อร่อยเนี่ยก็จะแบบไม่เอาทันทีอะไรเงี้ยแล้วยังทำอาหารที่มันดูชัดๆว่าไม่อร่อยอ่ะแล้วก็ดูเหมือนไม่ใส่ใจที่จะทำเนี่ยทำให้กับผู้ชายดังนั้นก็รู้สึกว่าเออผู้ชายคนนี้ไม่ควรที่จะอยู่กับภรรยาคนนี้นะควรจะมาอยู่กับฉันนะฟังทั้งหมดทั้งมวลเสร็จปุ๊บนะคะก็เชฟก็เหมือนเดิมนะก็ว่าผู้หญิงคนนี้ว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับก็ซึ่งเราก็อาจจะไม่แปลกใจว่าเออแต่ว่าปกติเนี่ยในเรื่องมันก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคนดำเนินเรื่องก็แบบเอ๊ะทำไมทาคาสึกิก็แบบเอ๊ะตกใจที่ว่าทำไมเชฟแบบเลือกที่จะพูดตรงต้องเข้าใจบริบทหนึ่งอย่างนะคะว่าคนญี่ปุ่นเองเนี่ย จะเป็นคนที่ไม่แสดงออกใดๆซึ่งเรื่องนี้พอเราอ่านปุ๊บเราก็ตกใจเหมือนกันว่าปกติคนญี่ปุ่นถ้าคุณไม่สนิทด้วยหรือแม้กระทั่งสนิทด้วยเนี่ยเรื่องส่วนตัวเขาจะเก็บเงียบนะคะนี่คือนี่คือโดยทั่วไปที่เราเจอเนาะก็จะเป็นคนที่เป็นชาติที่ให้ความสำคัญแก่ความเป็น privacy ของคนสูงเราก็เลยแปลกใจว่าพอมีเรื่องที่ลูกค้ามาเล่าเนี่ยคนที่เป็นพนักงานเนี่ยผู้ให้บริการกล้าที่จะคอมเมนต์นะคะต้องใช้คำว่า แฮชแท็ก กล้าที่จะนะคะแต่ในการถัดมาเนี่ยต้องบอกว่าเชฟเนี่ยเป็นคนเก่งมากเขาก็จะเฉลยว่าเออผมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับคุณหรอกว่าที่บอกภรรยาของคนคนนี้ไม่มีความใส่ใจในสามีตัวเองซึ่งมันก็จะเป็นเหตุผลที่ไปเฉลยว่า ทำไมไหนเล่านะคะทั้งที่เชฟเนี่ยทำอาหารอร่อยมากแต่กลับเห็นอกเห็นใจภรรยาผู้ซึ่งทำอาหารไม่ได้เรื่องแล้วก็ดูเหมือนกับไม่ใส่ใจที่จะทำอาหารเพื่อพลีสามีตัวเองที่เป็นคนเรื่องมากในการทานอาหารนะคะจริงๆทั้งหมดเรื่องราวเนี่ยมันมีหลากหลายตอนมากกว่านั้นแต่ทุกๆตอนบอกทุกท่านเลยนะมันก็จะพูดถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์นะของคนนะความสัมพันธ์ของพี่น้องความสัมพันธ์ของเอ่อชู้รักความสัมพันธ์ของคู่รักนะคะอ่ะเดี๋ยวจะคุยถึงเรื่องแต่ละตอนให้ฟังนะคะในสารบัญนะจะมีอยู่นี่เลยตอนแรกทาร์ตตาแต็งแห่งความฝันนะก็จะพูดถึงเรื่องราวของเอ่อตัวทาร์ตตาแต็งที่ว่าเนี่ยนะคะคือส่วนตัวยังไม่ค่อยเห็นภาพจริงๆแนะนำท่านผู้ฟังนะว่าแบบถ้าเกิดท่านเอ่อเหมือนกับอ่านคำว่าทาร์ตตาแต็งไปแล้วอะจริงๆหลายกรณีควรจะนะคะมีการเข้าไป Google เพิ่มเพื่อให้เห็นภาพคือหลายกรณีดีมากเลยคือหนังสือเล่มนี้พอเขาเขียนแล้วเขารู้ว่าเราไม่เข้าใจแน่นอนว่าอาหารชนิดนี้มันคืออะไรนะบางทีเนี่ยในตัวภาษาญี่ปุ่นเขาไม่ได้เหมือนกับเขาคิดว่าเราอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะในเนี้ยเขาก็จะเหมือนกับพยายามแปลเพิ่มมาให้นะคะซึ่งต้องบอกว่าการอ่านบางทีรายละเอียดยิบย่อยจริงๆที่เกี่ยวกับอาหารแล้วเราไม่เคยคุ้นเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงนะมันไม่ใช่แบบบีฟบูเกนยองอะไรเงี้ยที่เราพอจะแบบโอเคนึกภาพได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันคือเนื้อสัตว์เนาะอะไรเงี้ยเนื้อวัวว่าไปนะคะเอาล่ะถัดจากตอนที่หนึ่งนะคะก็เป็นการตัดสินใจเพราะโรยงเดโวนะคะเป็นไงทุกท่านไม่มีใครจะนึกออกแน่นอนนะคะยกเว้นคนที่เรียนฝรั่งเศสมา What is Rognon de Veau นะคะตอนถัดไปความลับของกาเลตเดรัวนะคะถัดไปอีกความบาดหมางเพราะเหตุจากออตโซอีราตีนะคะปริศนาคนเมากาซูเล่นี้เพื่อเธอช็อกโกแลตที่หารไม่ลงตัวชื่อก็คือจะดำเนินเรื่องเนี่ย ด้วยนะคะอาหารทั้งสิ้นเลย อย่างตอนความลับของกาเลตเดรัวนี่ก็สนุกนะบางตอนเนี่ยก็คือจะพูดถึงเรื่องราวของความรักที่แบบแอบแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เหมือนกับเรารักคนคนนี้มากนะคะแต่ว่าเราก็จะทำเป็นแอปว่าก็มันก็สไตล์คนญี่ปุ่นอีกเนาะทำแอปแบบไม่แสดงออกว่าเรารักคนคนนี้แต่จริงๆมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอาหารเนี่ยแหละค่ะว่าแบบเออแอบทำอะไรบางอย่างเพื่อแบบไม่อยากให้คนที่เราแอบชอบเนี่ยแบบไปชอบกันกับคนอื่นเนี่ยผ่านกระบวนการทำอาหารซึ่งต้องบอกว่ามันน่าติดตามมากแล้วมันก็ทำให้เรารู้ถึงเรื่องราวของอาหารฝรั่งเศสด้วยนะว่าแบบเฮ้ยบางอย่างเนี่ยอาหารบางอย่างของฝรั่งเศสเนี่ยสมมติมีการทำเค้กเนี่ยก็จะมีการซ่อนเหมือนกับตัวตุ๊กตาอะไรบางอย่างนะซึ่งแบบถ้าเกิดใครเจอก้อนเนี้ยนะซึ่งมีของที่ซ่อนอยู่เนี่ยก็จะมีเหมือนกับได้เป็นกิจกรรมให้ทำอะไรเงี้ยค่ะสามารถที่จะแบบเลือกคนไปร่วมกิจกรรมกับเราได้นะคือคิดว่าส่วนตัวเนี่ยอธิบายไม่ได้ดีมากแต่ว่าเรากำลังนึกถึงงานยกตัวอย่างเช่นแบบมาดิกราสนะคือพออ่านถึงเรื่องเนี้ยเรื่องเค้กเนี่ยเราจะนึกถึงมาดิกราทันทีเลยมันก็จะมีเค้กเนาะแล้วมันก็จะเหมือนกับซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในเค้กอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเรากินแล้วแบบไปกระทบสิ่งที่ไปเจอสิ่งที่เขาซ่อนอยู่เนี่ยเราก็จะได้เป็นคิงอะไรเงี้ยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจำได้ว่าเคยไปที่โรงเรียน high school นะในทวีปอเมริกาเหนือเนาะไปปุ๊บนะก็จะแบบปรากฏว่าเขาก็เหมือนเออเนี่ยสุ่มเหมือนกันว่าเอ้ยใครจะได้เค้กแบบก้อนนี้ไปอะไรเงี้ยแล้วพอมีคนได้ก็จะแบบให้เป็นเหมือนคิงเนาะก็มีแบบมีการสวมมงกุฎนะแล้วก็แบบเออบอกสามารถใส่นี้ไปได้ตลอดทั้งวันคนก็เฮฮากันใหญ่เนาะตอนนั้นแบบคนที่ได้เนี่ยอยู่ในระดับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเราก็รู้สึกว่าเอ้ยสนุกดีแล้วก็เลยนึกว่าเออมันก็มีวัฒนธรรมคล้ายๆกับแบบนี้เช่นเดียวกันเนาะในฝรั่งเศสนะคะแล้วก็มีอันนึงที่ทำให้เราเห็นว่าอ๋อ คือทำให้รู้สึกจริงๆนะว่าคนเขียนนะเขาพยายามจะหาเอ่อจุดแบบเจาะลึกจริงๆอ่ะทำให้รู้สึกว่าคนเขียนรู้จริงๆเกี่ยวกับเรื่องอาหารฝรั่งเศสก็จะพูดถึงเรื่องของธุรกิจอาหารค่ะว่าเอ่อในช่วงที่ร้านจะยุ่งที่สุดนะของร้านอาหารฝรั่งเศสเนี่ยก็คือช่วงคริสต์มาสเขาบอกอะไรก็ไม่รู้แหละแต่เวลาที่มันเป็นช่วงคริสต์มาสเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยนึกถึงว่าการออกมาทานร้านอาหารดีๆนะคะคือถ้านึกถึงคริสต์มาสเนี่ยแน่นอนว่าญี่ปุ่นเขาต้องกินไก่ เค เอฟ ซี ใช่ไหมคะที่เป็นธรรมเนียมของ เค เอฟ ซี แล้วก็เค้กเนาะแต่ว่าถ้าอีกมุมนึงก็แล้วกันถ้าเราพูดถึงเทศกาลคริสต์มาสจริงๆเนี่ยเราก็นึกถึงว่าเอ้ยเราต้องไปแบบกินอาหารข้างนอกอะไปทานอาหารข้างนอกที่เป็นอาหารฝรั่งนะคะแล้วอะไรเล่ามันจะโรแมนติกเท่ากับการไปทานอาหารในร้านอาหารฝรั่งเศสนะคือส่วนตัวเนี่ยเรามีความรู้เกี่ยวกับร้านอาหารฝรั่งเศสและอาหารฝรั่งเศสเองน้อยมากนะคะ คือรู้ว่าเขาจะทานใน escargot นะคะก็คือหอยทากเนาะ รู้ว่าเขาจะมี onion soup นะคะเท่านี้เองความรู้เกี่ยวกับอาหารฝรั่งเศสแล้วเวลาไปทานที่ร้านอาหารฝรั่งเศสเนี่ย เนื่องจากส่วนผสมเนี่ยที่มันจะมีเกี่ยวข้องกับ beef นะคะเนื้อวัวเนี่ยเยอะมากส่วนตัวพอไม่ทานปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเหมือนกับที่สุดเราได้ทานอาหารแบบกองแก่งนะคะเพราะว่าถ้าจะเป็น escargot เนี่ยจิตใจก็ไม่กล้านะคะก็เลยอาจจะไปทานเหมือนกับพวกอย่างอื่นน่ะนะเราก็จะมีเอ่อเฟรนช์ฟรายนะเฟรนช์ฟรายฝรั่งเศสนี่มันดีตรงที่ว่ามันชิ้นเล็กน่ารักกรุบกริบนะคะแล้วก็คืออ่านจบปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราจริงๆนะใครเอ่ยที่มีประสบการณ์แม้สักเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับฝรั่งเศสหรือว่าสามารถจะจินตภาพสักเล็กน้อยเกี่ยวกับฝรั่งเศสเรารู้สึกว่าอ่านหนังสือเล่มนี้แม้จะมีความชอบเพียงเล็กน้อยนะเกี่ยวกับฝรั่งเศสเรารู้สึกว่าคุณจะดื่มด่ำมากคือส่วนตัวเป็นคนชอบนะคะแต่พูดไม่ได้นะคือเรียนมานิดเดียวมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นระดับจะเรียกว่าไงดีพูดแบบคล่องได้แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นภาษาที่เพราะจังเลยแล้วพูดถึงเรื่องของความรักพูดถึงเรื่องของความโรแมนติกเนี่ยทำไมทำไมเนี่ยเราถึงนึกถึงประเทศฝรั่งเศสมากที่สุดก็ไม่รู้นะหรือว่าหลายคนเนี่ยเราก็เชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่ฟังอยู่ท่านผู้ฟังเนี่ย อาจจะมีความฝันความฝันหนึ่งก็เป็นได้นะว่าแบบถ้าเกิดแต่งงานอะไรเงี้ยก็อยากที่จะไปขอแต่งงานกันที่ฝรั่งเศสนะเราก็เลยรู้สึกว่าพอเล่มเนี้ยมันเขียนถึงเรื่องอาหารแต่ว่ามันดันเขียนเรื่องของความรักลงไปในอาหารพูดถึงเทศกาลวันคริสต์มาสอะไรเงี้ยแล้วพูดถึงเรื่องความรักมันช่างเป็นหนังสือที่อบอวลจริงๆทุกท่านและต้องบอกว่าอยากให้ทุกท่านได้อ่านนะคะเพราะว่าในเรื่องนี้อ่านปุ๊บจบปั๊บเราก็จะคิดถึงเรื่องราวของอาหารฝรั่งเศสเราก็จะคิดถึงว่าเอ๊ะมื้อนี้นะคะในประเทศไทยที่เรากำลังอยู่นะคะในโอเคถ้าฟังจากฝรั่งเศสก็ยินดีด้วยนะคะแต่ว่าในประเทศไทยที่เรากำลังอยู่เนี่ยมีร้านฝรั่งเศสไหนบ้างหนอที่น่าแนะนำนะถ้ามีก็แนะนำกันมาหน่อยนะคะเราก็จะได้โพสต์เชียร์ท่านผู้ฟังว่าอุ๊ยไปลองทานกันดีกว่านะมันมีอะไรนอกเหนือจาก escargot นะคะและมันมีอะไรที่นอกเหนือไปจาก onion soup นะคะเยอะแยะมากมายนะคะทุกท่านเอาละค่ะหนังสือเล่มนี้ต้องบอกว่าด้วยความกลมกล่อมนะคะก็จะให้คะแนนอยู่ที่ราว แปดถึงเก้า เต็มสิบนะก็แนะนำเลยแนะนำให้ซื้อนะคะอุ๊แล้วก็แนะนำให้ยืมฟรีด้วยนะจ๊ะนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่ทุกท่านอยู่กันจนจบรายการแล้วคราวหน้าเราจะเอาหนังสือเล่มไหนมารีวิวกันอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ